ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลพระภูมิ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินงาน โดยมีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณาจารย์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมพิธี ณ ศาลพระภูมิมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565